อ้าว สวัสดีน้องบ่าวบอยคนเดิมด้วยค่ะ เจ๊มาอยู่ที่เวทีแล้วนะคะ มาดูการทำงานของเด็กค่ะ เมื่อกี้ที่หายไปก็พอดีว่าไปเช็คอินโรงแรมก่อนนะคะ ไปเอากุญแจไปเอาคีย์การ์ดก่อน แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาที่เวที มาดูคนงานตั้งก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ นอนดึกกันจังเลยนะคะ บางคนอาจจะว่างจากการทำงานแล้วนะคะ กินข้าวอาบน้ำอยู่บนที่นอนนะคะ ดูไลฟ์สดเพจ ไอ เอส ดูเจ๊ไลฟ์สด อันนี้เป็นการทำงานเป็นการติดตั้งเวทีคอนเสิร์ตค่ะ อันนี้กำลังจับน็อต จับน็อตตู้แขวนนะคะ เห็นว่าที่จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ฝนตกหนักมากเลย เจ๊อยู่สุรินทร์มาตลอด อยู่ อยู่พูดง่ายๆว่าอยู่สุรินทร์มาตั้งแต่ที่ประกาศโควิด ก่อนช่วงปีใหม่ ไม่ตกเลยฝนอยู่บ้านตลอด พอวันนี้เดินทางมามุกดาหาร คนทั้งบ้านส่งข่าวว่าฝนตกหรือเปล่า เพราะว่าสุรินทร์ตกหนักมาก เชื่อไหมว่าตกตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลย ออกแรงหน่อย ออกแรงหน่อย อันนี้เป็น
แอล อี ดี
รถหกล้อ ขน ขนซิสเต็ม แล้วก็ใส่จอ แอล อี ดี มากับรถคันนี้ ส่วนรถคันตรงกลาง ก็จะใส่ตู้ค่ะ ส่วนคันสุดท้ายก็จะใส่เป็นโครงสร้างเป็นแผ่นเวทีเป็น เอ่อนั่งร้านเป็นกากบาทเป็น เอ่อ โครงสร้างแล้วก็เป็น ขนเอ่อ เครื่องปั่นไฟ คันนี้เป็นสิบล้อก็ขน โครงสร้างแผ่นเวทีแล้วก็เครื่องปั่นไฟ คันนี้จะบรรทุกหนักหน่อย <laughs> ขับยากด้วยค่ะ ด้วยความที่น้ำหนักมันเยอะก็จะขับยากหน่อย ส่วนคันตรงกลางก็เป็นสิบล้อค่ะ แต่ว่าอันนี้จะใส่เป็นพวกตู้เบส แล้วก็ใส่พวกลังสาย ลังสายแล้วก็ใส่ กระจุกกระจิกมา แต่ส่วนหกล้อที่มีท้ายลิฟต์ก็จะ ขนพวก system พวกจอ เจ๊ขับรถสี่ประตูค่ะ เจ๊ขับรถเล็กตาม วันนี้ เจ๊ขับมา เอ่อประมาณหกชั่วโมง เพราะว่าไม่ได้ขับเร็วค่ะ เพราะว่าเจ๊ต้องขับตามหลังคันใหญ่ กลัวแบบ รถ เป็นอะไรกลางคัน หรือว่ายางรั่วยางแตก หรือว่าเอ่อน้ำมันเบรกอะไรเงี้ย เจ๊ก็จะขับปิดท้ายให้กับ เอ่อพวก รถคันใหญ่สามคัน เจ๊ก็ขับมาคนเดียว แต่ว่ามีมีมีคนงานนั่ง นั่งมาเป็นเพื่อนอยู่ท้ายกระบะค่ะ ส่วนเฮียก็ขับ ขับคัน ขนตู้เบสค่ะ เฮียขับคันกลาง เวลาที่เรา เอ่อเอาของลงรถหกล้อนะคะ เราจะต้องสตาร์ท สตาร์ทเครื่องไว้ เพราะว่า เราจะให้ลิฟต์ ลิฟต์ มันทำงานมันชาร์จของมันไปในตัวด้วย เพื่อที่ให้แบบเขาเรียกอะไรไม่ให้ไฟมันหมดไง ให้ไฟมันเลี้ยงตลอด เดี๋ยวถ้าเอาของอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เราก็ดับรถได้ คนมาเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงซึ่งไม่เกี่ยวกับภาพยนตร์เลยนะคะ มันคนละ คนละส่วนคนละแบบไม่เกี่ยวกันใช้แยกส่วนกัน เมื่อก่อนก็ยังว่าใช้ด้วยกัน แต่ตอนนี้มันมันต้องแยกหนังก็คือหนังนะคะ คอนเสิร์ตก็คือคอนเสิร์ต อากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นมากเลย มีแต่ฝุ่นเลยนะคะ มีแต่ฝุ่น เพราะว่า มัน ไม่ได้ออกงานนาน <laughs> ขนาดคนงานยังอาจจะลืมการตั้งเวทีไปเลยก็ได้มั้ง เอ่อ ศาลากลาง ถ้าจะ ถ้าจะ เอ่อ เท้าความไปปีที่แล้วยังลานคอนเสิร์ตตรงนี้ยังเป็นดินอยู่เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบได้งบในการจัดสร้างหรือว่าจัดทำพื้น เอ่อ พื้นซีเมนต์นะคะ พื้นปูน มาปีนี้ เอ่อ คอนเสิร์ตได้ที่สวยมากเลย คือ คืออยู่ที่เดิมแล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ จาก จาก พื้น พื้นดินมาก่อนมาเป็นพื้นปูน รับรอง เอ่อ มาดูคอนเสิร์ตหรือว่ามา มาดูศิลปินนะคะ ในแต่ละวันหรือว่าแต่ แต่ละค่ำคืนนี้น่าจะไม่ฝุ่น สบายด้วย เดินก็เรียบ เชื่อไหมว่า ทางจังหวัดนะ เขามาบอกว่า เอ่อ ไม่ให้ตอก อะไรทั้งนั้น ลงพื้นนะคะ เพราะว่า เอ่อ เขายังไม่ลอก เอ่อ เขายังไม่มอบรับ รับส่งงานกันอะ คือเขายังไม่มอบ มอบส่งงานนะคะ ฉะนั้นแบบอย่าให้มี เขาเรียกอะไรนะ อย่าให้มี รอย เจาะรอยขุดรอยอะไรทั้งนั้น ขนาดสลิงที่จะยึด จะยึดแผงฉากหลังเนี่ย ยึด เอ่อ ฉากหลังเนี่ย ยังต้องยึดกับ ดินเลยนะคะ แล้วก็ อาจจะยึดกับรถด้วย รถจอด ทุกคนนอนดึกกันมากเลยนะคะ บางคนเหนื่อยจากการทำงาน แต่ว่าพอได้อาบน้ำอาบท่าอะไรแล้วก็รู้สึกสบายตัว เลยแวะมาดูไลฟ์สด เพจ ไอ เอส ก่อน ก่อนนอน คอนเสิร์ตเราเริ่มวันที่ห้า นะคะ แล้ววันแรกก็เป็นคอนเสิร์ตลาบานูนด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ดีใจค่ะ ดีใจกับวงการอาชีพสายบันเทิงหรือว่าเครื่องเสียงนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ หลายๆจังหวัด จัดงานกันได้แล้วนะคะ แต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ก็การ์ดอย่าตกนะคะ รักษา ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ งานกาชาดครับ ก็งานกาชาดมุกดาหาร คือ กาชาดมุกดาหารนี่คือมันเลื่อนมาด้วยกันสามครั้งแล้วนะคะ ตามจริงแล้วถ้าจบอำนาจเจริญ ซึ่ง อำนาจเจริญเจ๊ก็จะเป็นวันที่หนึ่งธันวาเนาะ ถึงวันที่ ถึงวันที่สิบธันวา แล้วมันก็จะต้องรันต่อเนื่องด้วย เอ่อ มุกดาหาร นะคะ แต่ด้วยความที่มันมาเจอโควิดก่อน ก่อนช่วงปีใหม่อ่ะ มันทำให้แบบ สายงานนี่คือบันเทิงนี่คือแบบ หยุดชะงักไปเลย กลับไปโหมดเดิมอีก เหมือนตอนที่โควิดมาใหม่ๆเลย มัน ไม่แน่ใจว่าโควิดครั้งแรกกับครั้งที่สองนี้อันไหนหนักกว่ากัน แต่บอกได้เลยว่ากระทบทั้งสองเลย มัน มันหนัก ด้วยความที่มันเป็นอาชีพที่โดนเป็น เป็นกลุ่มแรกเลยของ ของ เอ่อ โควิดสิบเก้าเนี่ย คือสาเหตุที่มาถึงแล้วตั้งกันเลย เพราะว่าหนึ่งมันก็จะได้มีที่นอนด้วยสำหรับคนงานนะคะ เขาจะได้มีที่นอน บางคนมีเตรียมเต็นท์มา บางคนเตรียมเปลมา บางคนก็ไม่ถนัดก็นอนมุ้งปูเสื่อนะคะ เลยต้องรีบสร้างให้มันเสร็จ แล้วสองก็มันไม่ร้อนด้วย ถ้าตั้งกลางวันนี่คือ ไม่อยากจะคิดเลย ต้นไม้มีก็จริง แต่แบบว่าเวลาทำงานแล้วเราต้องอยู่ตรงเวทีเนาะ แล้วด้วยความที่มันเป็นพื้นปูนด้วย ร้อนระอุน่าดูเลยนะคะ ถ้าช่วงกลางวัน งั้น ฉะนั้นถ้าไม่อยาก ทำงานกลางวันก็ ต้องลุยกันกลางคืนนี่แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เมื่อก่อนเรายังว่าเรามีหลังคาเนาะ มีหลูบ เพื่อที่จะให้ได้หลบได้อะไรกันหน่อย แต่ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนโฉมใหม่แบบใหม่แล้ว ก็ไม่ได้ใส่ ใส่หลังคาใส่หลูบแล้วนะคะ พรุ่งนี้วันนี้วันที่สามเนาะ พรุ่งนี้เป็นวันที่สี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะมา เอ่อ ทดสอบระบบเลย ไฟแสงสีเสียงพรุ่งนี้รับรองแบบ ได้ ได้ทำการทดสอบได้เทสแน่นอน ขอบคุณมากค่ะที่ให้กำลังใจทีมงาน อันนี้กำลังจับน็อต จับน็อตขันน็อตเพื่อที่เราจะขึ้นแขวนเสียงกลางค่ะ เมื่อกี้เอา เมื่อกี้เอาจอลงแล้ว จอ แอล อี ดี ลง ต่อไปตอนนี้ก็เป็นบีมนะคะ บีมของ ไอ โฟร์ Lite ค่ะ เราใช้ผลิตภัณฑ์ของ ไอ โฟร์ Lite นะคะ ใช่ค่ะ กลางวัน กลางวันอากาศร้อน กลางคืนอากาศเย็น <laughs> ได้ข่าวว่าสุรินทร์ตอนนี้ฝนตกหนักด้วย สุดยอดเลย ตั้งเวทีใช้เวลาค่ะ ใช้เวลา แล้วก็ มันต่างจากหนังกลางแปลงมากเลย เพราะว่าระบบมันชุดใหญ่ด้วย รายละเอียดยิบย่อยมันเยอะ อันนี้ลงได้ประมาณครึ่งคันรถแล้ว เหลืออีกครึ่งคันรถ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นฝีมือคน คนสร้างได้เนาะ มาใส่รถสามคันนะ พอมากางออกนี่คือมัน มันใหญ่มันเยอะนะคะ แต่เวลาเก็บนี้ต้องเก็บอย่างดีด้วย เก็บให้หมดนะคะ ให้มัน เอ่อ เก็บเป็นแบบระเบียบเรียบร้อยด้วยของทุกอย่าง เก็บเป็น เป็นหมวดเป็นหมู่มันด้วยนะคะ
เฮ้ยแล้วเองเสียไปนั่นไปยัง ลงมันอ่ะ ฮะ เออเดี๋ยวเราลืมนะ เดี๋ยวดูน็อตด้วย
กลางคืนน่าจะน้ำค้างลงหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกอากาศนี้แบบมันเย็นนะ เย็นหัวด้วย ดีใจกับหลายๆคนนะคะ ที่ได้มีงานมีการทำ เพราะช่วงเดือนมกรามานี้ประมาณ หนึ่งเดือน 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 หนึ่งเดือนกว่าๆนี่แบบ หนักหนาสาหัสเลยบอกได้เลย มัน มันกระทบมาค่ะ พูดไม่ออก บอกไม่ถูก แต่ก็ต้องสู้ <laughs> ทุกคนก็ น่าจะโดนกันซะส่วนใหญ่ โควิดซาจริงๆ ทำพิษ เขาเรียกโควิดทำพิษ อะไรตามมาคะ อันนี้พวกไฟบีมค่ะ เดี๋ยวเอาลงมาอีก อันนี้ก็ แหลกจอนะคะ <coughs> ด้านนี้ก็จับน็อตเหมือนกัน เพื่อที่จะ แขวนเสียงกลางค่ะ เสียงกลางนี้เราใส่ สิบสอง ใบค่ะ เราแขวนเราใส่ สิบสอง ใบ งานกาชาดมุกดาหารค่ะ งานกาชาดมุกดาหาร เดี๋ยวจบมุกดาหารเราไปกันต่อที่หนองบัวลำพูกันนะคะ เราไปต่อกัน เชื่อไหมเดินไลฟ์สดไปด้วยหาวไปด้วยนะเนี่ย เมื่อวานไป เดี๋ยวเล่าถึงหนังกลางแปลงเมื่อวานก่อน เมื่อวานไปด้วยความที่มันเป็นงานมันเป็นงานด่วนเนาะมันเป็นงานขาวดำแล้วพวกเอ่อเจ้าภาพเขาก็เพิ่งตกลงกันที่จะว่าจ้างภาพยนตร์ไปใช่ไหม ทีนี้ด้วยความที่ติดต่อกันห้าโมงก็จริงแหละแต่ว่าห้าโมงเช้าอ่ะสิบห้านาฬิกากว่าๆแต่การที่จะ confirm หรือมัดจำอะไรงี้มันก็แบบเอ่อล่วงเลยมาจนประมาณบ่ายสองบ่ายสองกว่าด้วย นะคะเชื่อไหมว่าเมื่อวานเราจะเตรียมตัวเดินทางมามุกดาหารนี่แหละเราเราตั้งใจกันแล้วว่าเราจะเดินทางวันที่สองแต่พอเอิญแบบแบบว่ามีเจ้าภาพสำโรงพันโทรมาก็อยากจะได้หนัง ไอ เอส ไปสมโภชเนาะ ก็เลยเอ่อ เอ่อ คำตอบ confirm ก็ก็ตอนนั้นยังไม่มัดจำมาแต่ทีนี้ด้วยความที่เราแบบว่าอืมไม่รอดีกว่าเพราะว่ามันก็บ่ายโมงละบ่ายโมงบ่ายบ่ายแบบบ่ายกว่าๆน่ะ เราก็เลยบอกอืมเดี๋ยวให้รถสิบล้อสองคันน่ะไปจอดรอที่ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันเส้นที่เราจะออกมานี่แหละที่จะ วิ่งเส้นสีขอนี่แหละค่ะ พอเอ่อเจ้าภาพก็มัดจำ ก็ก็เลยอ่ะรถสิบล้อจอดที่ปั๊มเหรอขี่กลับเข้าบ้านเลย <laughs> มาเปลี่ยนรถ ขับรถหน่วยหนังออก ไปถึง ด้วยความที่มันเป็นสุรินทร์สำโรงพันเนาะมันก็จะใช้เวลาขับประมาณหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้ นะคะพอไปถึงบ่ายสองอ่ะบ่ายสามบ่ายสามกว่า บ่ายสามกว่าก็เริ่มตั้ง ไปถึงเจ้าภาพไปชี้จุดว่าจะให้ลงทุ่งนา แต่ไม่ได้ทำทางลงให้รถสิบล้อมันก็ไม่สามารถลงได้ นะคะก็เลยย้ายที่อีก นะพอย้ายที่มาก็เลยได้มาเป็นที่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 ทุกคนเห็นในไลฟ์สดหรือว่าที่ที่ที่เจ๊โพสต์ออกไป นะคะก็มาตั้งกันนั่นแหละสี่โมงสี่โมงกว่านะคะ ระดมกันเลยตอนนี้ นะคะ จี้ตูดแล้วเวลาไม่รอแล้วจี้ตูดแล้ว ก็มาเสร็จตอนราวๆประมาณอ่าจะหนึ่งทุ่ม นะคะได้เปิดเสียงได้ลองทั้งระบบไฟทั้งอะไรก็ พอเปิดเสร็จอะไรเรียบร้อยก็ จวดเลยนะคะลั่นกันเลย ด้วยความที่มันพื้นที่เล็กมากนะคะมันก็เลยได้จอสิบสี่เมตร นะคะแต่แสงสีเสียงอะไรงี้คือจัดเต็มหมดนะเอาเอาลงจากรถหมดเพียงแต่ว่าจอเนี่ยคือเออคือหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเจ๊ถ้าไปอะไรอย่างนี้แล้วมันเจอที่แบบบีบบังคับลงไม่ได้อะไรอย่างนี้แล้วเจ๊เอาจอไปเหรอคือเจ๊จะมีจอติดรถไปอยู่ประมาณสาม สาม สามขนาดเลย ไม่สามก็สี่แหละ แต่ถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเจ้าภาพนี้ระบุแล้วก็สถานที่มันสวยหรือว่ามันกว้างใหญ่อะไรอย่างนี้เราก็จะเอาเอาไปเลย หรือไม่ก็มีอยู่กับรถเลยนะ โครงนั่งร้านอะไรก็แบบต้องต้องมีถึงนู่นแหละ จอแบบเอ่อยี่สิบแปดเมตรเลยแหละยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า เพราะว่าไอ้หลังฟ้ามุกตะกั่วนั้นของเรามันยี่สิบเก้าเมตรไง ทีนี้ จอมันก็จะมีติดรถไปหลายขนาด แต่ สิบล้อมันขนได้ยี่สิบห้าตันเนาะ รถหนังเจ๊ปาไป ยี่สิบสอง ยี่สิบสามตันเลยนะ <laughs> ยังยังมีตัวเลขเหลืออีกนิดหน่อยให้ได้ขน แต่มันขนไม่ได้แล้วมันเต็มมันเต็มมันเต็มด้วยตู้เบสไง เพราะว่าเดี๋ยวนี้เฮียเขาลงมีแต่สี่สิบใบสี่สิบใบ แต่มีไปที่วัดสวายตางวนนะคะ พอดีหลวงพ่อเขาจัดชุดใหญ่เขาเพิ่มเงิน นะคะ ก็เลยได้เป็นอ่าสี่สิบแปดใบ โอ้โห เชื่อไหมว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ไปหาเจ๊กับเฮียที่จอหนังอะไรเงี้ย จะคุยกันนี่ไม่ได้เลยนะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยแบบมันมันเสียงดังมาก แล้วก็ พูดกันธรรมดาเนี่ย แต่มันแบบเหมือนตะตะโกนตะโกนคุยกัน <laughs> นะคะ ดังจริงเลย โอ้โหสี่สิบแปดใบ เจ๊ว่าเจ๊อยู่กับเสียงหรือว่าอยู่กับวงการนี้มานาน ยังบอกโอ้โหดังมากเลย ดังจริง สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีคุณเก่งรังสรรค์นะคะ ใช่ไหม เก่งรังสรรค์ อืม เห็นว่าคนจัดงานเขาห้ามไลฟ์สดนะ วันวันที่ทำการแสดงคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย เห็นเห็นเห็นคุยกันเมื่อกี้แหละ เจ๊ที่ก่อนหน้าที่จะมาไลฟ์สดนี้เจ๊ก็ยืนคุยกับผู้จัดเขาอยู่ นะคะ พอดีเฮียแกอยากขอความร่วมมือ เพราะว่า ทางจังหวัดขอมาว่าเออการดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีมาตรฐานการป้องกันนะคะ มีการวัดอุณหภูมิ มีการคัดกรองว่าเออ มีแมสนะคะ เข้าดูคอนเสิร์ตได้มีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ไม่น่าจะได้ให้ไลฟ์สดนะคะ แม้กระทั่งตัวเจ๊และเฮียเองก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยอะ งานอะไรนะคะ ก็งานกาชาดมุกดาหารครับ เจ๊ก็มาลงทุกปี ของเยอะมากเลยนะคะ พอเอาลงจากรถแล้วเยอะเยอะ ถามว่าเก็บยังไงหมดจัดกันเป็นระเบียบเรียบร้อย หนักจริงๆเลยรถหกล้อขนขนเยอะมากเลยอะ ยิ้ม วันนี้แชทหรือยัง
สบายเฮ้ยมันสิ่งมามั้ง
อืม ติง เมียน มีอยู่ในรถ
เดี๋ยว
อ้าวยังไม่ยังไม่ถึงเวลา อืมสงสงสัยแชทกับ
จ้องจ้องเรื่องนี้แล้วเหรอ
แชทแชทอิ่มแล้ว ก็เลยตอนนี้หิว
จ้องเรื่องนี้แล้ว
อ่า
ขับอยู่มั้งจ้องเรื่องนี้จังนะ
ที่ที่เมื่อวานเหมือนตานกกระฮูก
หนูไว้สาวเยอะ
อืม แต่สาวเยอะจริงบ้านเนี่ยสำโรงพัน
ถ้ามันใต้หมดวันนี้
อืม
เสียดายแล้วแก่แล้ว
ไม้เราไป
อืม
มัดเจ๊ไหม
อะไรนี่เจ๊เห็นกุญแจสองอันอยู่บนนี้
เอออันนั้นฟ้องคุณจอแล้ว
ไหน
<laughs> เออ
เอาไม่ใช่เหรอโจ ก็เก๊กนั้นต้อง
ฮะ
ค่อยๆนะเดี๋ยวรูดหมด
ไหน
ฮะ
มีสองอันเห็นอยู่
ก็เก๊กอยู่ข้างบนเนี่ยแล้วค่อยๆค่อยๆคั้นเดี๋ยวมันรูดหมด ไอสัตว์น้องมันที่สุดเลย จะกินโปรตีนมั้ยอยู่ข้างบนน่ะ
โอเคไหน
ไปเซเว่น เจ๊บอกป๊อปเอาขนมมากินหน่อย เขาให้ซื้อ แต่เมื่อวานสาวสำโรงพันเห็นซื้อเบียร์ซื้อเหล้าขาวนี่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 
ซื้อให้เขา
มั้ง
มันก็ไม่ได้ซื้อหรอกของเขา
ก็ได้ตังจาก อ่าสวายตังงวนบ่ยังไง
ขนาดน้ำเสียปอบสายปี
อืม
คิดถึงเธอ
เอาการน้ำร้อนมาไหม
ประมาณแล้ว
เดี๋ยวก่อนกลับเจ๊เอาไว้ให้เก้าเนาะไม่ไม่ต้องนับตะเภาเนาะตะเภานอนแล้ว
ไหนเห็นลวดตรงไหนเฮ้ย
นี่ตัวแทนไอ้คม ไอ้นัด ไอ้คมสอง เป๊ะเลย ถ้าถาม
มวยมวยเอามือแต่มันซ้อม
เออชนอยู่พร้อม อยู่ทันไอ้คมไหม
ฮะ
เออทันเหมือนไหมเอ็งว่าเหมือนไหมนัดเหมือนไหม
สามงานนะ ไม่เป็นไรครับเหลือไว้สักคนเถอะ
เฮ้ยหาลวดให้หน่อยอย่ามัดไว้
เนี่ย
คนหาลวดให้เยอะ
เนี่ยเราอยู่แถวนี้แหละเนี่ย
รถเฮียเอามากับรถกระบะใส่ลงไว้ที่ไหนอ่ะ
ลงไว้ตรงของกองนั่นแหละ มีไหมล่ะแถวนี้มีไหม
ข้าวกับจังไรดึงยึดยึดยึดบอกเชื่อ
บางคนก็รับชมก็ออกไป บางคนก็เพิ่งจะเข้ามารับชมนะคะ แต่เจ๊ก็ขอฝากให้กับ episode นี้นะคะ หรือว่า อี พี นี้ก็ให้ทุกคน กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากผลงานของ ไอ เอส ของเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตาม หรือว่า อยากดูผลงานนะคะ ก็ไปที่ช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube แล้วก็เฟซส่วนตัวก็ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ จะมาทำการไลฟ์สดตอนช่วงลองระบบให้ทุกคนได้ ได้ยินได้ฟังได้เห็นนะคะ ยังไงแล้วเจ๊ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ทุกคนสละเวลาเข้ามารับชมนะคะ อ่า คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน คลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงาน ไอ เอส ของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานในทุกๆวันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน แล้วก็ขอให้ทุกคน Good night นะคะ Kiss นะคะ โอเค บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ Good night จุ๊บจุ๊บ